สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาพบกับผมกันอีกแล้วนะครับ สำหรับคนตัวดำนะครับนะ ก็ เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับนะ ก็ ฝนตกด้วยนะครับ วันนี้ ก็จะมีแมลงเยอะครับนะ ก็คือแมลงหมาว นี่ครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะพามากินเมนู แมลงทอดครับ นี่เลยครับ อันนี้ก็คือ จิ้งหรีดทอดนะครับ ก็คือเป็นตัวเล็กนะครับ ก็คือ ทุกคนก็น่าจะเคยกินกันบ้างแล้วนะครับ ก็ คือมันมีขายอยู่ทั่วไปนะครับนะ ก็คือมัน อร่อยอยู่ครับ ส่วนอันนี้ ก็จะเป็นตัวด้วง ซึ่ง ผมทอดเองนะ มันก็ จะเหี่ยวหมดแล้วนะ หด หดมันก็ อะไรสักอย่างนึง แต่ก็ช่างครับ แต่รสชาติมันก็อร่อยอยู่นะ มันก็มันๆ ดี อร่อยครับ แต่ว่า วันนี้ผมนำเสนออันนี้ครับ นั่นก็คือ แมงพลัดนะครับ แมงพลัด มันอร่อยสุดๆ อ่ะ เป็นฤดูของมันฤดูเดียวด้วย 1 ปีนะครับ ก็อร่อยมาก ทุกคนครับ ผมอยากจะให้มาชิมกันแบบ ให้รู้กันไปเลยนะครับว่า มันอร่อยขนาดไหน คือมันมันๆ กรอบๆ นะ มันจะมีความหอมของมันนะ คืออร่อยอ่ะ ซึ่งผมก็มีเวลาไม่มากนะที่จะมาทอดให้กินให้ทุกคนได้ ดูเวลาทอดนะแต่ คือเอาง่ายๆอ่ะคืออยากจะมา ให้เห็นตอนกินก็แล้วกันว่ามันอร่อยขนาดไหนนะ แมลงทอดครับ หรือว่า แมงพลัดครับหรอยแรง ไปก่อนครับ สวัสดีครับ